โอ้ โหด่างกินโอนไหมครับเพื่อนๆมันมันมันไอ้ลายฟอริด้านะครับใบกลมๆไม่รู้ต้นอะไรนะครับ นี่นี่ต้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวว่าลายฟอริด้า เห็นยัง เอาไปเลี้ยงไว้ได้นะครับผมระงด สวัสดีครับผมผมกับผมเด็กในมงกันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมเพิ่งตัดยางเสร็จนะครับประมาณสองชั่วโมงไม่เพิ่งตัดยางเสร็จไหมตัดเสร็จสองชั่วโมงแล้วก็เดินเล่ไม้ด่างไม้เลยนะครับ ลำขาดกับ ตัดยางปลางเล่ไม้ด่างปลางโอ้ จ๋าด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเล่ไม้ด่างนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ตามมาเลยนะครับผม ด่างนะครับ อย่าใบอ้วนนี่ตัวก็ได้เลย ช่วยขาดกับต้นนี้ ช่วยไหมเพื่อนๆวะ มันไต่ตามต้นไม้นะครับไปเนี้ยมันจะไต่ขึ้นไปเนี่ย เนี่ยมันเป็นต้นเนี้ย แต่ต้นอื่นไม่ด่างนะครับต้นนี้ด่าง ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมไม่ขุดก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ขึ้นมาขุดทีหลังนะครับผมเดี๋ยวผมว่าขึ้นไปเล่บน ไอ้ป่ากล้วยข้างบนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลงมาในป่ายางอีกที่นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่ที่ป่ากล้วยกันก่อนนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตามมาเลยนะครับผม มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับด่างเรื่องนะครับผม โอ้นี่นะเพื่อนๆช่วยกันนะครับ นี่มังรีก้นลาวนะครับด่าง นะครับนี่ยอดเป็นซองสีเลยนะครับ สีขาวนะครับ ขาวไอศกรีมกับสีเขียวนะครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวเราอย่าโลชานะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเล่บน ป่ากล้วยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยลงมาเล่ที่ป่ายางอีกที่นะครับโอเคครับตามมาเลย โอ้ โหด่างกินโอนไหมครับเพื่อนๆมันมันมัน นี่ดู โอ้คลองขาดแล้ว ไอ้นี่ด่างกินโอนของเท นี่ใบนี้ก็ด่าง โอเคครับโอเคโอเค เดี๋ยวผมมีคุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวแกวกเลยก่อนนี่เลยกันจัดๆนะครับ นี่ต้นหลางก็ด่างนะครับนี่นี่ด่างเรื่องอยู่ นี่ต้นหลางนี่ด่าง ด่างหินอ่อนนะครับ มันมันนี่ก่อนนี่ นี่มันเป็นริ้วเป็นริ้วเลยโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมขุดเลยครับไปดูตอนผมขุดเสร็จกันนะครับผมโอเคครับโอเคครับเพื่อนๆนี่ด่างหินอ่อนนะครับ เห็นยังครับ เดี๋ยวใบอื่นมันด่างน้อยๆนะครับ ทำลายชุดเลยเลย โอเคครับเดี๋ยวผมลองเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับถึงกับต้นใหญ่นี่ไม่รู้จ่ายไหมนะครับ อันนี้เว้นไว้ก่อน นี่ก็ต้นเล็กนี่ด่างครับ นี่ เว้นไว้ก่อนนะครับย่อมนี้ เดี๋ยวก่อนมาเลยต้นมันมันโตวันนี้นะครับผม แต่ผมว่าจ่ายเนี่ยด่างหินอ่อนนี่นี่ใบนี้ก็ด่าง เนี่ย แต่นี่ชัดเจนเลยนะครับ ช่วยขาด เห็นยัง อืม โอ้แต่ผมว่าจ่ายนี่ ก็โอเคครับเดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราเดินในป่ายางนะครับแล้วก็ไปเดินเวียนไปเรื่อยๆครับโอเคครับตอนนี้ก็นี่ครับเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับได้ต้นพุด ด่างนะครับด่างที่โหนนแล้วนะครับต้นพุด ช่วยขาด แต่ก็นี่ได้กล้วยด่างนะครับสองต้น อันนี้ด่างโยดนะครับ เพิ่งเริ่มโยดนะครับอันนี้ก็โยดเหมือนกัน ด่างเป็นเส้นนิดนึงครับต้นนี้ แต่ก็นี่ด่างที่โหนนะครับ ที่โหนนต้นใหญ่มีอยู่ต้นนึงนะครับผมว่าอยู่เว้นไว้ ลองดูนะครับว่าถ้าว่าใหญ่วานมันอีกหลายไม้นะครับ แต่ถ้าเล่แบบนี้คือด่างที่โหนเลยนี่ ชัดเจนนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไรนะครับเรื่องด่างหินอ่อนนี่เดี๋ยวไว้รุ่นยศนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมไว้เดินลบทางนี้นะครับ ไปเข้าป่ายางข้างหน้านะครับ ป่ายางที่ว่าผมตัดอยู่นะครับแล้วก็เดิน ห้าเรื่อยๆลงไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในป่ายางแล้วนะครับหลังจากที่ว่า ขึ้นไปบนป่ากล้วยนะครับก็ได้มามากมายเลยนะครับสี่ห้าต้นนะครับ เดี๋ยวก็อย่ารอช้านะครับไปดู ไอ้ลายฟอริด้านะครับใบกลมๆไม่รู้ต้นอะไรนะครับ นี่นี่ต้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวว่าลายฟอริด้า กลับมามาดูเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ป่ายางนะครับมีมังรีคุ้นเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ครับมังรีคุ้นไป ก็เพื่อนๆตามมาเลยนะครับผม ตามมาดูเลยนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆมาด้วยไหมลายฟลอริดานะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ ใส่แผ่นกรองดูเลยนะครับ นี่นะครับ ลายฟลอริดานะครับ นี่นะครับใบล้างด้วยนะครับนั่นนั่นนั่น สวยอากาศนะครับโอ้สุดยอด นะครับ ดูนะครับนี่กันนะครับต้นนี้ด้วยนะครับ มันทั้งปีนะครับ ลายฟลอริดานะครับด่างข้าวนะครับด่างข้าวเคี้ยว เป็นจุดนะครับ ก็เพื่อนๆดูก็เดี๋ยวว่ามันไม่ด่างนะครับมาดูนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆว่าเออมันไม้นี่ด่าง นะครับนี่ดูนะครับ ไม่ด่างนะครับเห็นไหม ช่วยอากาศนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆผมมัน อยากอีท้อนอากาศกับใยกุดอากาศแต่ว่ามือเต็มเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนขึ้นมากุดนะครับผมโอเคครับตามมาแล้วนะครับตามมาเลยนะครับผม เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลงทางล้างนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตั้งต้นไม้ไว้ก่อนนะครับผมไปเจอระงดด่างครับสองต้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตั้งมาตรงนี้ก่อนนะครับ ไม้กระเยี่ยวมาเร็วนะครับ ครับนี่นี่นี่ มาดูนะครับ เนี่ยครับต้นนี้ด่างนะครับด่างฮิตนะนี่นี่นี่ เนี่ยครับ เห็นยัง เอาไปเลี้ยงไว้ได้นะครับผมระงดผมกับไม่กุดกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวไว้ก่อน จะมาดูอีกตัวนึงนะครับ ตามมา ตัวนี้ก็ด่างนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็ด่างเหมือนกันนะครับ เห็นยัง เนี่ยครับ ก็เนี่ยด่างใบเดียวแล้ว ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไว้ล่อรุ่นยอดมันนะครับยอดมันหน้าด่างนะครับเนี่ยด่างนะครับยอด ก็ เดี๋ยวผมคอยมาขุดทีหลังเพื่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเดินลงไปในป่ากล้วยกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตามมาเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆนะครับตามมาดูกล้วยด่างนะครับด่างน้อยนะครับผมตามมาเลย นี่ครับเดี๋ยวคอยเมาเดี๋ยววะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยนะนั่นต้นนั้น ต้นนั้นนะครับมาเลย นั่นนะครับต้นนั้นนะครับ ด่างนะครับ มันเป็นด่างก็เรียกด่างเรื่องนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปเรียกต้นล้างนะครับ ต้นล้างสวยมากนะครับผม ครับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวโอเคไม่ยึดแล้วตอนนี้ ตามมาดูต้นกล้วยด่างนะครับ ตอนนี้ผมจะขุดไปนะครับผม นี่ ที่หัวใบเล็กก็แต่ว่า เอาเลยตอนนี้ก็สวย นะครับใบล้างนั้นด่างไปอันนั้นนี่ด่างนะครับ นี่ก็ด่างด่างด่างเรื่องนะครับนี่ก็เป็นรอยด่างนะครับริว ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขุดเลยนะครับผมไม่รอช้าเดี๋ยว โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าหินนะครับมีเดือนเหมือนกัน เนี่ยครับ ด่างนะครับด่างนิดนึงก็แต่ว่าด่างเลย เอาไว้รอลุ้นยอดไม้นะครับผม พลาดเลยนะครับตอนนี้
แบบนี้
นี่ครับใบนั้นก็ด่างนะครับ โอเคนะครับ ตามมานะครับ เดี๋ยวผมไว้ใส่ปองไว้นะครับปองผมมีอยู่เลย เดี๋ยวต้นที่ไม่ได้เอากระด้วยก็ลุยเม็ด ถึงเอาไปตามนี้ก่อน ซื้อเม็ดดินนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มี กล้วยด่างนะครับสามเส้นนะครับ นี่ด่างแน่นอนนะครับ มือผมเต็มเลยครับแกว้งไม่ได้ นะครับเดี๋ยวตั้งมาก่อนตัวนั้น นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับสามเส้นนะครับ มีอยู่นะครับต้นนะ นะครับด่างแน่นอนต้นปนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ขุดไปนะครับเว้นมาก่อน นี่ก็ต้นนี้กันนะครับต้นนึง อันนะ อันนั้นด่างเหมือนกันนะครับนั่นเป็นครอบเหล่ครอบข้าวข้างนี้ครอบครอบครอบเรื่องเลยข้างนี้ครับมีเส้นนะครับ ด่างนะครับต้นแบบนี้ เนี่ยครับ แล้วก็มี ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ โรนจังเลยนะครับนู่นเปิ่นๆดูนะครับรอบกลางนู้น มีกล้วยเป้นะครับ ก็โอเคนะครับไม่พูดมาแล้วครับเดี๋ยวผมหิวข้าวแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วก็ที่ได้นี่นะครับนี่นะครับหลายต้นเดี๋ยวก็นี่กัน ที่ตั้งอยู่ นะครับอันกระด้างนะครับ แล้วก็ส่วนต้นอื่นเดี๋ยวไว้นะครับดังฟลอริด้าอะไรแบบนี้ก็คือคอยขึ้นมาเอานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมานะครับที่ติดตามรับชมช่วย กดติดตามให้ผมกดเลยกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมานะครับสวัสดีครับ